ครับฮะครับ
พี่อำนาจจ๋า ถามนิดนึงค่ะในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ช่วงที่ผ่านมานะมันมีประเด็นที่น่าสนใจมากๆอย่างกรณีที่ครม.เนี่ยเขาเห็นชอบมาตรการดึงดูดนะต่างชาติเนี่ยเข้ามาสี่กลุ่มเป้าหมายเลยนะคะก็จะมีทั้งผู้มีความมั่งคั่งสูงนะคะกลุ่มผู้เกษียณอายุนะคะผู้ประกอบการอาชีพดิจิทัลนะคะแล้วก็ผู้มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษซึ่งเขาจะให้สิทธิพิเศษในการที่จะให้วีซ่าสิบปีนะเลือกจ่ายภาษีบุคคลธรรมดานะแต่หนึ่งในสิทธิสิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้นั่นก็คือการได้สิทธิ์เป็นเจ้าของหรือว่าเช่าอสังหาริมทรัพย์แบบระยะยาว อันนี้เป็นตัวจุดพลุในส่วนของอสังหาปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่อยากถามพี่อำนาจแบบนี้ค่ะว่า
ครับ
Origin ได้รับอานิสงส์ตรงนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรคะ
ครับจริงต้องบอกว่า ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยตัว ต่างชาติเนี่ยมันหายไปเลยจากปกติที่เขามีสัดส่วนรายได้ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อพอมันมีโควิดพอมันมีล็อกดาวน์แต่ละประเทศเองเนี่ยมันก็เดินทางกันไม่ได้ยอดขายต่างชาติก็หายไปแต่ว่าถ้าปีหน้าเองเนี่ยมันเริ่มกลับมาได้เนี่ยแม้ว่าจะไม่มีเรื่องของมาตรการนี้เนี่ยผมว่ายังไงปีหน้าเองเนี่ยต่างชาติก็จะกลับมานะครับหลังจากที่มีการเปิดประเทศออกไปแต่ว่าอาจจะไม่ได้กลับมาเร็วนะเพราะว่าในเรื่องของบางประเทศเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบเปิดประเทศปูเข้ามาเต็มที่หรือว่าอาจจะยังมีการระบาดอยู่นะแต่ผมคิดว่าในแง่ของเทรนด์ในเรื่องของต่างชาติเนี่ยก็น่าจะขยับสัดส่วนขึ้นไปอาจจะขึ้นมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแล้วก็ถ้ามีเรื่องของมาตรการหนุนของภาครัฐตรงนี้เข้ามาเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นตัวเร่งเลยตัวเร่งให้ต่างชาติเนี่ยเขาเริ่มมองที่ property ของไทยเนี่ยเฮ้ยมันน่าสนใจนะอะไรเงี้ยมันมันมีสิทธิประโยชน์อะไรเงี้ยเข้ามาเนี่ยผมว่ามันจะช่วยให้ดึงดูดเรื่องของ คนที่เขามีสตังค์อ่ะต่างชาติเพราะเขาอันนี้เขาจะดึงดูดคนที่เขามีความมั่งคั่งอยู่แล้วนะเข้ามาเนี่ยผมก็ว่าคิดว่าน่าจะทำให้โอกาสที่สัดส่วนรายได้จากต่างประเทศเนี่ยมันเริ่มขยับตัวขึ้นก็จะเป็นโกรทที่น่าสนใจนะในปีหน้าของกลุ่ม property เลยนะครับ
ค่ะเอาละค่ะดังนั้นเนี่ยสัญญาณการฟื้นก็น่าจะเห็นตั้งแต่ไตรมาสสี่แล้วก็ปีหน้าน่าจะฟื้นชัดว่าอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับก็จริงๆอาจจะต้องบอกว่าไม่ไม่ไม่ได้เร็วนะก็
เอาละค่ะเรามาส่วนของ
<laughs> อาจจะมองว่าอาจจะเป็น คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม ก็คือรอต้องรอดูสถานการณ์เรื่องของโควิดเรื่องของต่างประเทศด้วยนะฮะ ก็น่าจะค่อยๆเห็นเรื่องของการฟื้นตัวมากกว่านะครับ
อ่ะ ค่ะเอาละค่ะเราไปพูดถึงในส่วนของโมเดล
ครับผม
Origin กันดีกว่าค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า Origin เนี่ยนอกจากที่เรารู้ชัดๆกันแหละเขาเป็นผู้ประกอบการอสังหานะคะมีคอนโดบ้านเดียวมีผลิตภัณฑ์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าภาพจากนี้ไป เรียกได้ว่า Origin นี่จะเป็นตัวหนึ่งที่นอกจากจะเป็นผู้นำทางด้านอสังหาแล้วยังมีธุรกิจอื่นๆอีกใช่ไหมคะ
ครับ
มีธุรกิจอะไรบ้างคะที่น่าติดตามคะในส่วนของ
ครับใช่
Origin เองค่ะพี่อำนาจ
จริงๆก็บอกว่า เดิมเขาก็มีอยู่แล้วนะครับที่เป็นธุรกิจที่เรียกว่า recurring income นะครับคือบอกว่าธุรกิจ property มันไม่ใช่ recurring income มันเป็นธุรกิจที่พอสร้างปุ๊บขายแล้วก็จบหมดไปมันก็มีความเสี่ยงว่าอนาคตมันจะดีต่อหรือเปล่านะแต่ว่าของ Origin เองเนี่ยก็พยายามปรับตัวเองให้มา เรื่องของสัดส่วนรายได้ที่มันเป็น recurring income ตรงนี้มากขึ้นคือมันมีรายได้ประจำระยะยาวลดความเสี่ยงจากธุรกิจหลักที่อาจจะผันผวนได้นะครับจริงๆเดิมมันมีสองธุรกิจอยู่แล้วก็คือตัว พรีโมนะที่มันการพวกหลังการขายเองแล้วก็มีตัว One Origin นะครับที่เขาเปิดตัวไปแล้วเมื่อช่วงปี สองพันสิบแปด เนี่ยแหละแต่พอดีเจอโควิดไปว่าไอ้ One Origin นี่ก็คือทำเกี่ยวกับพวกธุรกิจโรงแรมนะครับเรื่องของ service apartment แล้วก็พวกสำนักงานให้เช่านะฮะ ก็พอดีเจอโควิดไปอาจจะไม่ได้อะไรอาจจะขยายไม่ได้ตามเป้านะแต่ว่าหลังจากนี้ไปเองเนี่ยเขาก็พยายามมองในเรื่องของตัวธุรกิจที่เป็น โมเดลใหม่ๆเข้ามาเรื่องของ recurring income นะครับ ที่ผมแบ่งแยกมามันค่อนข้างเยอะมากเลยนะโอ้โหจริงๆหลังๆที่ที่ Origin เขาทำเนี่ยนะครับก็ จะมีเพิ่มเข้ามาอีกเข้าใจว่าประมาณสักหกธุรกิจเลยนะครับ หกธุรกิจเลยก็จะมีตั้งแต่ตัว healthcare นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ตัวธุรกิจที่เขาจะทำเรื่องของตัวเสริมความงามนะครับธุรกิจเสริมความงามแล้วก็เรื่องของตัว rehab นะฮะเรื่องเรื่องของตัว โรงพยาบาลที่ฟื้นฟูนะครับอันนี้มันก็จะค่อยๆเห็น อย่างอย่างตัวไอ้ธุรกิจเสริมความงามจะเริ่มเห็นเรื่องของการเปิด สาขาอาจจะปีนี้ได้แล้วก็อาจจะเป็นพวกโรงโรงโรงพยาบาลก็อาจจะเป็นปีหน้าเป็นต้นไปนะครับส่วนธุรกิจ ที่สองก็จะเป็นเรื่องของตัว โลจิสติกส์นะครับตรงนี้ก็คือเขาจะจับมือกับทางด้าน เจ ดับเบิลยู ดี นะครับ ทำ สร้างบริษัทขึ้นมานะชื่อว่า Alpha นะครับ Alpha Industrial Solution นะฮะ อันนี้เคยเห็นโลโก้ Alpha ไหมครับคุณพีฮะ
ค่ะ
โลโก้ Alpha เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นตัวเหมือนกับตัว O กับตัว J รวมกันนะฮะก็เลย ก็เลยก็เป็น Origin บวก เจ ดับเบิลยู ดี นะก็ถือหุ้นคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกคลังสินค้านะครับ ก็ในเฟสแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคลังสินค้าที่เป็น ตัว cold chain นะครับ cold chain ที่เป็นคลังห้องเย็นนะครับอันนี้จริงๆแล้วก็ ถ้าดูฟังข่าวก่อนหน้าเนี่ยที่ เจ ดับเบิลยู ดี เขามีเรื่องของจับมือกับด้านไปรษณีย์ไทยหรือแฟลชเนี่ยที่เขาจะทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าห้องเย็นอย่างเนี้ยตอนนี้ก็จะไปช่วยเสริมในส่วนของธุรกิจนั้นเข้ามาด้วยนะครับเรื่องเกี่ยวกับพวก ที่เป็นคลังห้องเย็นที่เป็นอีคอมเมิร์ซนะครับแล้วก็อนาคตเองเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าว่า น่าจะมีเรื่องของตัว พื้นที่เช่าเนี่ยนะประมาณสักหนึ่งล้านตารางเมตร นะครับในภายในห้าปีข้างหน้าแต่อันนี้ตัวเฟสแรกมันแค่ สองหมื่น ฮะแล้วก็มี backlog อยู่ว่า สองแสน กว่าตารางเมตรแล้วก็ค่อยๆขยายขึ้นไปนะก็น่าจะเป็น potential growth ที่ดีครับก็มีทั้งเรื่องของ ขยายแบบสร้างเองหรือว่า ซื้อเข้ามาเป็น inorganic ก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวธุรกิจเองเนี่ยต้องบอกว่า ตัวนี้ก็ไม่ได้คือเห็นว่าอาจจะขยายเป็นล้านตารางเมตรใช้เงินลงทุนเยอะหรือเปล่าจริงๆก็บอกว่าไม่ได้ใช้เงินลงทุนเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาขายปุ๊บแล้วก็ขายเข้ากอง REIT อ่าไม่ใช่สร้างปุ๊บแล้วก็ขายเข้ากอง REIT นะครับทำให้มันมีเงินหมุนตลอดเวลานะก็ไม่น่ากังวลว่าจะต้องใช้เงินลงทุนมากนักเท่าไหร่ก็เต็มที่ผมว่าสามปีข้างหน้าก็ห้าร้อยล้านบาทก็ไม่มากนะอย่างไอตัว healthcare ก็ผมว่าก็ปีหน้าก็รวมๆกันก็ไม่เกินห้าร้อยล้านบาทนะครับที่จะลงทุนก็ไม่ได้เยอะอะไรแล้วก็ในส่วนของธุรกิจที่สามเนี่ยจะเป็นตัว เอ เอ็ม ที นะครับเรื่องของบริหารจัดการทรัพย์
ค่ะ
สินทรัพย์นะครับก็จะมีเรื่องของตัว ธุรกิจที่ติดตามหนี้นะครับมาประนอมหนี้หรือว่า มา renovate เพื่อขายก็ได้นะตัวนี้ผมว่าน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นการ synergy กับธุรกิจของตัวเองด้วยนะเพราะว่า ธุรกิจที่ เขาจะไปประมูลเนี่ยมันเป็นธุรกิจ secure loan ที่เป็นเป็นพวกเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้เขามีจุดแข็งด้านของฐานลูกค้าอยู่แล้วนะที่ที่ มีอยู่นะครับแล้วก็มีความสามารถในการขายตรงนี้ออกไปได้หรือว่ามี renovate เพื่อขายอันนี้ก็ได้นะผมว่าตรงนี้น่าสนใจนะครับ ธุรกิจถัดไปก็จะเป็นตัว Energy นะอันนี้อันนี้เขาบอกว่า Energy ก็จับมือกับทางด้าน ตัวกันกุลนะครับคนละห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฟสแรกเนี่ยเขาเขาจะทำพวกธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับตัว solar rooftop นะครับเรื่องของตัว ในบ้านเองหรือว่าในคอนโดเองด้วยนะเราก็จะมีเรื่องของตัว อี วี Charger นะครับสำหรับคอนโดเนี่ยต่างๆเนี่ยก็เข้ามาช่วยเสริมรายได้ตรงนี้ได้แต่ว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์แรกอนาคตอาจจะมีโปรเจกต์เพิ่มเติมเข้ามาอีกเรื่อยๆนะผมคิดว่าตัวธุรกิจ Energy เนี่ยต้องติดตามดูเหมือนกันนะก็อาจจะมี potential growth ที่ค่อนข้างดี นะครับส่วนธุรกิจอื่นๆก็ก็ก็จะมีเรื่องของพวกธุรกิจ Project Management นะเรื่องของบริหารก่อสร้างนะภายใต้ทีโมแล้วก็ตัวธุรกิจอ่า อ่า Insurance Broker นะครับซึ่งช่วงแรกก็อาจจะให้เกี่ยวกับประกันเกี่ยวกับอ่าเรื่องของบ้านเรื่องของคอนโดเรื่องของรถยนต์นะอนาคตก็อาจจะขยายไปเรื่องของธุรกิจประกันชีวิตนะครับก็ถือว่า ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นถ้านับของเก่าสองและของใหม่อีกประมาณหกก็รวมเป็นแปด business ที่ที่จะเข้ามาในช่วงปีหน้าที่เห็นชัดเจนเป็นต้นไปนะครับ จริงครับ
ค่ะ ค่ะ
นะ
ดังนั้นเนี่ยทั้งทั้งเอาจริงๆแล้ว ธุรกิจอื่นๆประมาณสักห้าหกธุรกิจที่ที่พี่อำนาจพูดมาเนี่ย จะเข้ามาเห็นได้ชัดนี่คือตั้งแต่ไตรมาสแรกของปีหน้าเป็นต้นไปใช่ไหมคะ
ครับ จริงๆบอกว่าถ้าธุรกิจใหม่นะฮะผมผมว่าเอ่อ ปีนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนผมว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะเข้ามาชัดเจนและอย่างอย่างตัว ที่แน่ๆเลยก็คือตัวคลังนะของตัวอัลฟาเนี่ยครับที่เขาจับมือกับทางด้าน เค ดับเบิลยู ดี เนี่ยก็คือจะเปิด ปีหน้าแล้วนะครับช่วง quarter สองเนี่ย ก็น่าจะเริ่มเห็นรายได้เข้ามาผมผมว่าตัวโลจิสติกส์ปีหน้าก็น่าจะมีกำไรเข้ามาก็เป็นพอชั่นของตัว ORI เองเนี่ยก็น่าจะอยู่มาสักสามสิบล้านยังไม่เยอะนะฮะต้องต้องลองปีนึงผมว่าปีสองสามเนี่ยอย่างตัวโลจิสติกเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเลยนะในส่วนของ ในส่วนของตัวที่เป็นของ ORI เองนะครับส่วนถ้ารองลงมาก็คือตัว healthcare เนี่ยฮะก็ตอนนี้เขาเริ่มเปิดคลินิกแล้วอาจจะยังไม่ได้เห็นมากนักนะครับก็จะเริ่มเห็นปีหน้ามากกว่านะครับก็มองตัว healthcare ปีหน้าก็อาจจะมีกำไรเข้ามาสัก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยล้านนะปีต่อไปก็น่าจะขยายขึ้นไปแล้วก็ตัว เอ เอ็ม ซี เนี่ยตัวนี้ผมว่าน่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าพอมีเงินไป ประมูลเรื่องของสินทรัพย์ประมูลหนี้เข้ามานะครับก็น่าจะเริ่มสร้างรายได้แล้วก็กำไรได้เลยอย่าง ตัว เอ เอ็ม ซี ผมก็มองว่าปีหน้าเองเนี่ยก็น่าจะมี กำไรเนี่ยเข้ามาสักเจ็ดสิบล้านนะฮะแล้วก็ปีต่อไปก็น่าจะขึ้นเป็นร้อยกว่าล้านเลยนะครับช่วงแรกจะยังน้อยหน่อยแล้วก็ค่อยๆขยับไปทีนี้ถ้าเอารวมๆเลยนะฮะรวมๆเลยเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นธุรกิจที่เป็น recurring income เนี่ยนะครับผมคิดว่าปีหน้าเองเนี่ยรายได้รวมๆกันเนี่ยนะฮะก็น่าจะ ขึ้นมาเป็นประมาณสักสามร้อยถึงสี่ร้อยล้านบาทนะครับจากปีนี้ที่มันอยู่มาสักร้อยกว่าล้านบาทนะครับก็ถือว่า เป็นสัดส่วนรายกำไรของตัว โอริเนี่ยประมาณสัก สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ละปีหน้าน่าจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างธุรกิจ property เนี่ยนะครับอย่างปีนี้เราประมาณว่าประมาณการว่าน่าจะมีจากกำไรจาก property เนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านแล้วก็มาจากตัว recurring income สักหนึ่งร้อยล้านตัวแต่ว่าปีหน้าเองเนี่ยผมประมาณการว่าตัวธุรกิจที่เป็น property เองเนี่ยน่าจะมีกำไรสัก สามพันสี่ร้อย ล้านแล้วก็จะมาจากตัว additional เพิ่มจากตัว รายได้จากธุรกิจ recurring เข้ามาอีกสองสองถึงสามร้อยล้านก็ปีหน้าผมว่ากำไรก็น่าจะกระโดดไปเป็นสัก สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย ก็น่าจะได้นะอันนี้จริงๆเราก็ยังไม่ได้รวมในประมาณการนะก็ก็คิดว่าน่าจะเป็น upside เพิ่มให้กับกำไรในปีหน้าได้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็ถ้ามองยาวไปอีกนิดนึงฮะในอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยว่าธุรกิจรายที่เป็น recurring income เนี่ยน่าจะมีสัดส่วนนะในส่วนของกำไรเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็อีกห้าปีข้างหน้าก็อาจจะขึ้นมาเป็นสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า น่าสนใจในเรื่องของโกรทในเรื่องของธุรกิจตัวเองอ่ะที่ property เองเนี่ยของเขาเองก็ดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขา มีการขยายตัว เปิดโครงการใหม่เรื่องของการรับรู้รายได้จากคอนโดก็ถือว่าเป็น property ที่มีความต่อเนื่องในเรื่องของ backlog ก็ค่อนข้างดีนะฮะก็ก็คิดว่า property เองก็โตดีด้วยแล้วก็ยังมีธุรกิจใหม่เข้ามาเสริมนะครับก็ถือว่า มีกำไรที่เติบโตน่าสนใจทีเดียวครับผม
ค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าอย่างปีหน้าเนี่ย มันจะสร้าง upside ทางด้านราคาสักเท่าไหร่อย่างไรครับการที่จะรับรู้ในส่วนธุรกิจอื่นๆเข้ามาเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ
ครับ โอเคคือคือถ้ามองในแง่ของ valuation แล้วกันนะฮะต้องบอกว่าธุรกิจ property เองเนี่ย
ค่ะ
ปกติก็เทรด พี ประมาณสัก ก็เรทในอดีตแล้วกันประมาณสัก แปดเก้าเท่าแล้วนะฮะมันค่อนข้างต่ำแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ธุรกิจเป็น recurring income แต่ว่าถ้าลองดูว่าถ้าเป็นธุรกิจใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวก healthcare เอง เอ เอ็ม ที Logistics ประกันภัย Energy ต่างๆเนี่ยตัวนี้เทรด พี อี แบบ ค่อนข้างสูงนะครับ ในเรื่องของ อาจจะเห็นอย่างขั้นต่ำว่าก็คงอยู่นะสักยี่สิบห้าเท่า พี อี นะครับ ผมคิดว่าถ้าในแง่ของ valuation เองเนี่ยนะครับ สมมติถ้าถ้าเอาปีหน้าเนี่ย property สัก สัดส่วนกำไรสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ recurring income สัก สิบเปอร์เซ็นต์ เองเนี่ยผมว่าปีหน้าเองเนี่ยผมว่าน่าจะเทรด พี อี ต่ำเนี่ยก็สิบเท่าได้แล้วแต่ว่าถ้าขยับไปในช่วงช่วงสอง สามปีข้างหน้านะที่ที่จะมีสัดส่วนรายได้ที่เป็น recurring income เยอะขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ก็ผมคิดว่าอนาคตก็น่าจะ ตลาดเนี่ยน่าจะ re-rate พี อี ขึ้นด้วยกำไรดีขึ้น re-rate พี อี ขึ้นด้วยนะครับ ก็น่าจะทำให้แนวโน้มอนาคตตัว พี อี ของตัวธุรกิจโอริเนี่ยก็น่าจะเทรดพรีเมียมนะมากกว่า ธุรกิจอื่นๆในในใน property ด้วยกันนะครับทีนี้ในแง่ของ valuation นะฮะเราเราให้ target price เนี่ยปีนี้เนี่ยก็ ให้ไว้ที่สิบ สิบสามบาทนะครับสิบสามบาทก็อิง พี อีที่สิบเท่านะฮะส่วนปีหน้าเองเนี่ยนะครับก็ถ้าดูจากตัว
ค่ะ
กำไรที่มันเพิ่มขึ้นแล้วก็มี upside เพิ่มขึ้นเองเนี่ยผมว่า target price ปีหน้าก็น่าจะขยับมาขึ้นมาเป็นสักสิบห้าบาทเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้แล้วก็ถือว่ามี upside จากตรงนี้ ราคาปัจจุบันก็ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมว่าเป็น property ที่ถือว่ามี growth story ที่ค่อนข้างดีนะครับมี upside ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะการที่เขาไปลุยด้านดิจิทัลสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้นเนี่ยตรงนี้จะช่วยเป็นอีก story ของเขาหรือเปล่าคะ
ก็อันนี้ผมว่าในแง่ของ เรื่องของที่เขาร่วมมือกับ Bitkub นะที่เรื่องของการจ่ายชำระเงินผมคิดว่ามันน่าจะสร้างความสะดวกสบายให้กับด้าน
ค่ะ
เป็นการเพิ่มช่องทางให้กับการซื้อ สินค้าซื้อบริการต่างๆของทางด้าน Origin ได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นต่างประเทศเองเนี่ยเขาก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ในการ โอนชำระค่าค่าหรือว่าค่า ค่าซื้อสินค้าตรงนี้นะเรื่องคอนโดเรื่องอะไรเงี้ยนะก็ก็จะช่วยทำให้มีความสะดวกสบายง่ายขึ้นนะหรือว่าเขาอนาคตเองเนี่ยอาจจะถ้าคิดปีใหม่ๆก็อาจจะเป็นเรื่องของการออกเอ่อพวกโทเค็นอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็คงเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งในเรื่องของการ สร้างสร้างเรื่องของ growth เข้ามาได้นะครับอาจจะ ทำเป็นคล้ายๆโทเค็นออกมานะครับ
ค่ะนะคะเอาละค่ะนี่คือเอ่อในส่วนของ Origin ในปี หกห้า แต่ขยับเข้ามาใกล้หน่อยค่ะในส่วนของ ปีนี้นะคะครึ่งปีหลัง
ครับผม
คือเราจะเห็นนะคะขนาดมีโควิดนะคะทุกท่านค่ะนะโควิดล็อกดาวน์ต่างๆในช่วงครึ่งปีแรกไม่แผ่วเลยนะคะไม่แผ่วเลยค่อนข้างมีกำไรที่ดีมากๆนะคะดีถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมานี้ก็คือดีเลยนะคะในส่วนของไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองจะเห็นการเติบเติบโตที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยในส่วนของไตรไตรมาส
นะ
ไตรมาสสามไตรมาสสี่มองยังไงบ้างคะ
ครับ ทีนี้บอกว่า ปีตลอดเลยฮะ Origin คือปีที่แล้วเนี่ยคนอื่นเขาติดลบเยอะเขาก็ไม่ได้ติดลบเยอะปีนี้ก็ยัง growth ได้ต่อนะครับคือถ้ามองคือครึ่งปีแรกเนี่ยกำไรประมาณสัก ไตรมาสละแปดร้อยกว่าล้านนะครับครึ่งปีก็เกือบเกือบ พันเจ็ดนะพันหกกว่าพันเจ็ดครึ่งปีแรกก็ growth ไปประมาณสักยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะ year on year นะครับส่วนครึ่งปีหลังมองยังไงต้องบอกว่า presale นะในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาต้องบอกว่ามันหดไปเหมือนกันเพราะว่ามันเรื่องโควิดเรื่องล็อกดาวน์เรื่องปิดแคมป์คนงานนะครับ ก็อาจจะกระทบเรื่องของ presale บ้างกันนะฮะ presale quarter นี้นะครับอาจจะ จริงๆก็บอกว่าถ้าถ้าดูภาพรวม presale อาจจะ ลดลงมาจาก quarter ที่แล้วแต่ผมว่า Origin เนี่ยเขาน่าจะยัง maintain ได้ก็มีพวก marketing ต่างๆ marketing plan ต่างๆที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของบริษัทเขาเลยนะครับที่ ที่ทำให้ในเรื่องในเรื่องของการทำ presale เนี่ยที่ยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
ตัว ครึ่งปีหลังนะครับก็จะมีมาจาก คอนโดใหม่ๆเนี่ยที่จะมีโอนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันนะฮะ ก็จะมีตัว Park Origin พญาไทเนี่ยที่เป็นโครงการไฮไลท์เลยที่จะโอนในช่วง quarter สามนะครับโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นมี margin ที่ค่อนข้างดีด้วยนะผมว่ากำไรครึ่งปีหลังเนี่ยไม่ไม่น่าจะ แตกต่างจากครึ่งปีแรกมากนักนะครับก็ยังมีกำไรที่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 ดีอยู่นะก็ไตรมาสต่อไตรมาสก็แปดร้อยกว่าล้านเนี่ยผมว่าน่าจะเห็นได้นะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับปีก่อนเนี่ยก็ยังมี growth ในเรื่องของ growth ก็ยัง ได้ระดับสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะก็ก็น่าจะได้อยู่นะครับ นะเขาก็ถือว่ามีมีมี backlog เนี่ยตอนนี้ก็มี backlog ที่จะรับรู้รายได้ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยตอนนี้ มันก็เกือบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยนะที่เขาตั้งเป้าไว้กับตัวรายได้นะครับซึ่งมันก็มี potential ที่อาจจะทำให้มี
ค่ะ
upside ในส่วนของกำไรปีนี้เพิ่มขึ้นได้ครับนะครับคุณครับ ก็มองกำไรปีนี้ไว้กำไรสักประมาณ
ค่ะเอ่อใน
สามพันสองร้อย ล้านบาทนะก็เพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครึ่งปีหลังนี้ใช่ไหมคะ
ทั้งปีเนี่ยมองว่ากำไรน่าจะมาสักสามร้อยล้านเอ้ยพันสามพันสองร้อยล้านนะครับเพิ่มขึ้นประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะเอ่อรบกวนถามแบบนี้ค่ะว่าในส่วนของกำไรที่เรามองเป้าในในทั้งปีเนี่ย สามพันสองร้อย นะคะ ก็หักจากครึ่งปีแรกไปพันเกือบพันเจ็ดร้อยเนี่ยนะคะ
สักพันหกพันเจ็ดอ่าก็ครึ่งครึ่งแล้วกันนะครึ่งครึ่งอ่าครึ่งครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังก็
ค่ะ
ก็ทำได้ดีนะเพราะว่าจริงๆครึ่งปีหลังมันจะมีเรื่องของส่วน quarter สามเองเนี่ยเอ่อเรื่องของติดแคมป์เรื่องของโควิดเนี่ยมันกระทบกำลังซื้อแต่ผมว่าเขาทำได้ใกล้ๆกับครึ่งปีแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับที่ถือว่าดีมากๆนะเรียนมองตั้งที่ดีมากๆเลยนะครับ ครับ
ค่ะ ถามแบบนี้ค่ะว่าอันนี้คืออสังหาเพียวๆเลยใช่ไหมคะยังไม่ได้แบบเอาธุรยังไม่ได้รวมธุรกิจอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับอสังหาเข้ามาใช่ไหมคะหรือยังไง
คือจริงๆบอกว่าปีนี้มันก็มีแต่ว่ามันไม่ได้เยอะมากแล้วกันเกือบเกือบคือ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็น property นะจะเป็นเป็นคอนโดกับบ้านเดี่ยวกับกับแนวราบนะครับที่เหลือก็ recurring ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แต่ที่เริ่มจะเริ่มเห็น recurring ปีหน้าเยอะมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะอ่าเอาละค่ะอันนั้นในส่วนของปีหน้าเรียกได้ว่า
อ่า
Origin นี่ยังโตต่อเนื่องแล้วก็สามปีนี้ก็คือมองว่าจะเติบโตแบบ อู้ฟู่เลยทีเดียวนะคะในส่วนของ
ใช่ใช่ผม
สามปีเป็นต้นไปนะคะสำหรับ
คือปีหน้าต้องบอกว่าไอ้คือฐานหลักอ่ะฐานหลักธุรกิจหลักอ่ะก็คือเป็น
ค่ะ
property อ่ะมัน growth อยู่แล้วมันมันก็ยัง growth ดีนะแต่ว่ามันก็มีตัวอื่นเนี่ยเข้ามาเสริมให้มันยิ่ง growth ได้มากขึ้นด้วยนะอย่างพวกถ้าดูในแง่ของ backlog ปีหน้าเองเนี่ยคอนโดใหม่ที่จะเข้ามาโอนปีหน้าเนี่ยครับหรือว่าการเปิดบ้านเดี่ยวที่เขาขยายมากขึ้นในช่วงหลังเนี่ยผมว่าปีหน้ายังไงเนี่ยก็ก็ก็มันน่าจะยังโตได้ดีอยู่เหมือนกันนะเพราะปีหน้าเองจริงตลาดก็เริ่มกลับมาแล้วแล้วก็อย่างสองสองปีเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยไอ้รายได้จากต่างประเทศเนี่ยอย่างที่มีจากไปตอนแรกมันยังสองปีนี้มันหายไปเลยนะแต่ว่า ในปีหน้าถ้าต่างชาติกลับมาด้วยเนี่ยอาจจะเป็น upside หนึ่งด้วยนะที่จะเพิ่มให้กับโอรินะที่ที่จะ ในเรื่องของการโอนที่มันน่าจะดีขึ้นกว่าคาดด้วยนะครับ
ค่ะเอ่อ ในส่วนของอันเนี้ยขาหลักยังไงอสังหาก็เติบโต property นี่คือดีมากๆนะคะแล้วก็ในส่วนของธุรกิจต่างๆเนี่ยจะเข้ามาเสริมแต่ว่าธุรกิจต่างๆที่เขาไปลุยอย่างพวก healthcare ต่างๆนะคะในส่วนของเอ่อคลังสินค้าขนส่งนี่คือคือการเติบโตที่ไปร่วมกับพันธมิตรใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยอยากถามหน่อยค่ะว่าในส่วนของการเงินของเขาล่ะหลายท่านอาจจะแบบว่าการลงทุนนี่ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะสำหรับ
ครับ
ปีนี้แล้วก็ปีหน้าและปีต่อๆไปเนี่ยการลงทุนของ Origin ค่อนข้างเยอะอาจจะมีความกังวลกับตรงนี้หน่อยค่ะพี่อำนาจ
ครับ
ช่วยมองหน่อยค่ะว่าฐานะการเงินของ Origin เป็นยังไงบ้างน่ากังวลแค่ไหนอย่างไร หรือไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
โอเค ที่มันมีข่าวเนาะมันมีข่าวของจีนเหมือนกันนะเอเวอร์แกรนเนี่ยที่เขาทำ property เหมือนกันแล้วก็มี มีเรื่องของธุรกิจอื่นๆเยอะแล้วพอ ธุรกิจมันมันมันเริ่ม slow down ปุ๊บมันก็เริ่มมีปัญหาทางการเงินนะ อันนี้เขาบอกว่าของไทยเราเองเนี่ยแต่ละเจ้าเนี่ยต้องบอกว่าต้องบอกว่าทุกเจ้าเองเลยนะไม่ได้โอ้ทุกเจ้าเดียวคือตอนเนี้ยเจ้าใหญ่ๆเนี่ย ฐานะทางการเงินยังค่อนข้างดีไม่ได้มีความเสี่ยงตรงนี้เลยนะก็มั่นใจได้ว่าไม่ได้มีความเสี่ยงในด้านการเงินเลยนะครับส่วน ORI นะต้องบอกว่าถ้าดูในแง่ของ เอ่อ พี อี นะครับ พี อี ตอนนี้ก็ หนึ่งจุดเจ็ด เท่ามันก็ไม่ได้สูงนะครับถ้าเทียบกับอ่า property ด้วยกันเองเนี่ยสมมติถ้ามันมีการโอนอะไรเข้ามาต่อเนื่องจริงก็ พี อี มันก็จะค่อยๆลดลงไปนะครับแล้วก็ถ้าดูเม็ดเงินลงทุนเนี่ยนะฮะตัว CAPEX เองเนี่ยในช่วง ปีหน้าเองเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าถ้ามาจากธุรกิจที่มันเป็น recurring income เนี่ยนะครับผมว่ามันก็คงไม่น่าไม่น่าเกิน สองพัน ล้านนะครับถ้าเทียบกับธุรกิจ property เองเนี่ยที่มันลงทุน CAPEX ต่อปีมันหมื่นกว่าล้านนะมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับคือมันไม่ได้แบบเป็นธุรกิจที่เข้ามาแล้วมันสร้างตัวได้เร็วนะก็เขาค่อยๆสร้างค่อยๆปั้นขึ้นไปนะอันนี้ก็เลยไม่ได้มองว่ามันจะมีความเสี่ยงในเรื่องของฐานะทางการเงินนะก็แค่มาเป็นส่วนหนึ่งแบบไม่ได้เยอะมากในส่วนของตัว CAPEX โดยรวมนะครับก็ก็ไม่ได้มีความเสี่ยงตรงนี้ฮะไม่ได้มองว่ามีความเสี่ยงแล้วเขาก็มีแผนที่จะ พอสร้างไปสักพักนึงเนี่ยเขาก็มีแผนที่จะ ขายเข้ากอง REIT หรือต่างๆเนี่ยนะครับก็เอา recycle fund เข้ามาเนี่ยในเรื่องของการ ลงทุนต่างๆในอนาคตเนี่ยทำให้ในแง่ของภาระทางการเงินในอนาคตเนี่ยมันจะไม่ค่อยสูงมากนะครับผมก็เลยมองว่าตรงนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยที่ที่เขาพยายามที่จะ หาเงินเข้ามาเพื่อที่จะช่วยหล่อเลี้ยงธุรกิจแล้วเขาก็จะมีการ ไอ พี โอ ด้วยนะครับพอ ไอ พี โอ ปุ๊บเขาก็สามารถที่จะระดมเงินทุนได้ตัวเองได้อันนี้ก็ไม่ได้กังวลมากนะตัว ไอ พี โอ เนี่ยก็อาจจะสักปี สองพันยี่สิบสี่นะแต่ละตัวเนี่ยก็น่าจะเริ่มเห็นการ ไอ พี โอ ได้นะครับ
อืมนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากลงทุนในส่วนของ Origin เนี่ยมองวางกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีคะ
เออจริงๆผมว่าราคานี้ก็ ไม่แพงนะผมว่าราคานี้ก็น่าจะเป็นโอกาสในการเข้าสะสมเลยนะครับน่าสนใจปีหน้าก็ยัง คือคือต้องบอกว่า ตลาดเองตอนนี้อาจจะยังไม่ได้แอดตัว business ใหม่ๆเข้ามามากนักนะครับก็เลยอาจจะเทรด พี อี ที่มาสักไม่ถึงสิบเท่าเลยทุกวันนี้นะก็แปดเก้าเท่านั่นเองนะ แล้วก็ถ้าดูในแง่ของปีหน้าเองเนี่ยที่เรามองว่ามี growth มี ตัว recurring เข้าเข้ามาเนี่ยผมว่า target price ปีหน้าก็ขยับขึ้นมาจากปีนี้ที่สิบสามบาทด้วยนะก็คิดว่าตรงเนี้ยราคาตรงเนี้ยผมว่าน่าสนใจฮะกำไร คิว สาม คิว สี่ เนี่ยก็ยังดีต่อเนื่องนะ short term ก็ดี long term ก็ยิ่งดีนะฮะผมว่าตรงนี้ก็ยังดูน่าสนใจนะครับ
จ้ะเอาละค่ะนี่คือในส่วนของมุมมองของ Origin นะคะที่ Business Model ถือว่าเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างที่จะเติบโตไปค่อนข้างได้ดีเลยนะคะสำหรับ Origin นะคะพี่อำนาจค่ะต้องขอขอบคุณมากๆค่ะที่มาให้ความรู้เราในวันนี้ค่ะ
ครับผม ยินดีครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ